สวัสดีค่ะ คลิปนี้สาครจะมาปลูก นี่ค่ะ ต้นถั่วแปบที่ว่าพร้อมปลูกแล้วนะคะ วันนี้สาครก็พร้อมปลูกเหมือนกันค่ะ สาครขุดหลุมไว้แต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์หลุมละ1กำมือเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สาครจะปลูกเลย เราจะเพาะก่อนค่ะ เพราะว่ามีผักหลายชนิดหรือว่าต้นไม้หลายชนิดที่สาครปลูกลงไปแล้วก็จิ้งหรีดกินหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ว้าว แน่นจัง ขอออกก่อนนะคะ ว้าว น่าจะฉีกแล้วกัน เสียดาย เพราะว่าถ้าเขาออกกลัวดินจะแตกเนาะ สาครก็เลยฉีก นี่ค่ะ ว้าว รากค่ะ รากเน้นๆเลย น่าจะพอดีกับสาครใส่ปุ๋ยอินทรีย์รองก้นหลุมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ วางลงไปแล้วก็กลบดินเลยค่ะ เราจะได้กินผัดอะไรนะ ฝักแปบ ฝักถั่วแปบกันค่ะ สาครยังไม่เคยกินนานมากแล้ว เคยกินแต่ตอนเด็กๆ ตอนนี้หากินยากค่ะ พอดีไปได้พันธุ์มาจากคุณย่า เก็บมาเพาะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วแปบต้นที่ 1 สาครจะปลูก 10 ต้นนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ เนาะ หนึ่งต้นก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ